พี่ฮะ เดี๋ยวก่อนถ้าถ้าถ้ามองกันเองเซ็กซี่นี่ก็แย่แล้ว <laughs> เนี่ยนะครับแต่ว่าแต่ว่าพี่กู้ก็คือเป็นคนที่ผมเจอคนแรกเนอะเจอคนแรกในหลักสูตรครับแล้วก็เหมือนอายุใกล้กันก็เลยได้คุยสนิทกันถ้ามองว่าเซ็กซี่ก็คงจะเป็นด้านอารมณ์แล้วมั้งครับอารมณ์เซ็กซี่
อ๋อ
สำหรับพี่พี่กู้เหรอคะ
ครับ เอ่อเอวเอวของกวนเวลาเต้นนี่เซ็กซี่มากเลย
ครับ
ผมนี่ไม่ละสายตาเลย โอ้โหเป็นน้องที่น่ารักครับน้องที่น่ารักแล้วก็เป็นคนที่ดีครับน่าน่าน่าคบหา
การมาเรียนหลักสูตรการบริหารเชิงระดับสูงเชิงบริการทางการแพทย์บสบสพค่ะ
ปีสอง
รู้สึกยังไงบ้างและประทับใจอะไรบ้าง
ก็ได้ความรู้เยอะแยะแล้วก็ เอ่อบางเรื่องไม่รู้แล้วก็ บางบางเรื่องก็เราก็ไม่รู้เราก็ฟังแต่ก็ได้ความรู้เยอะฮะได้แลกเปลี่ยนได้มี connection connection ได้ได้รับความรู้เยอะฮะแล้วก็มีประโยชน์ต่อเราครับ
ครับ ของผมได้มาตรงนี้ต้องบอกจริงๆครับว่าประทับใจมากครับเพราะว่าได้มีไปเปรียบเทียบกับบางหลักสูตรครับที่แบบมา parallel เดียวกันแต่บอกเลยครับว่าของที่เนี่ยได้ทั้งความรู้แล้วก็แบบสนิทกว่าสนุกกว่าครับ <laughs> พี่บ้านหัวเราะ
ไปดูงาน ไปดูงานมาหลายๆที่พี่กู้และพี่ก๊วนเนี่ยชอบสถานที่ไหน
พี่บ้าน อืม
มากที่สุด
ครับ
อ่า
อ่าสมิติเวชป่ะอ่าสปาที่เป็นสปาเอ้ยตรงเซ็นทรัลใช่ไหม
บีดีเอ็มเอส
ที่เป็นเออที่เป็นสปาใช่ไหม
บี ดี เอ็ม เอส
ใช่ใช่ชอบชอบมาก
อ๋อ
ดูมันผ่อนคลายดี ดูแล้วก็
เราไปดูที่ไหนเนี่ย
เออ
ควรชอบที่ไหนคะ
ดูงานเหรอดูงานเหรอครับ ดูงาน ก็ถ้าเกิดหลักๆที่ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ประโยชน์แต่ว่าพอพอไปถึงจริงกลับได้ประโยชน์มากครับก็คือที่ตรงชลบุรีตรงศูนย์การการเอ่อดูแลพักผู้ป่วยครับเพราะว่าเป็น innovation ที่บางทีเราไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลหรือในสังกัดพวกเนี้ยเราจะมองไม่คิดไม่ถึงครับว่าตอนนี้เขาไปถึงไหนแล้วแล้วก็หลักสูตรเนี้ยทำให้เรารู้แล้วก็ตื่นตัวครับในเรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของผู้สูงอายุและทำให้เราเนี่ยมา adapt การปรับใช้ในเรื่องของธุรกิจแล้วก็การการเดินงานการซื้อหุ้นต่างๆของเราได้อย่างดีครับผมประมาณนี้
สถานที่ hang out ของสองหนุ่มคืนนี้จะเป็นที่ไหนคะ
อ๋อ ยังไม่รู้นะฮะก็คงจะ
ตามพี่หวด
เอ่อตามที่หวดนะครับ
ตามเลขาหวด
ตามตามหวดเราครับ
ตามหวด ครับตามนั้นครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ครับ
บ๊ายบาย เดี๋ยวมันจะตัดต่อเอาไหม